พบกันอีกครั้งนะคะในคลิปนี้ก็จะพามาเดินเที่ยวตลาดปลาลานเร่เหมือนเดิม ซึ่งตลาดตรงเนี้ยย้ำกันอีกทีนะคะว่าจะเปิดกันทุกวันพุธ บางร้านเขาก็มาตั้งตั้งแต่เช้าเลยตั้งแต่แบบ หกเจ็ดโมงนี่ก็คือตั้งกันแล้วขายกันแล้วนะคะ บางร้านก็จะมาแบบสายๆหน่อยนะ แต่ว่าช่วงนี้พ่อค้าแม่ค้าเขาก็จะเก็บร้านกันช่วงแบบ สี่ห้าโมง อันนี้ก็จะเริ่มสาแล้วนะคะ สำหรับใครที่ต้องการมาก็มาได้ทุกวันพุธค่ะ
เดี๋ยวเราจะพาเดินกันนะคะ
ร้อยสามสิบค่ะ อินซีนี่มามาชื่อไฟ
วันนี้มีรันชู
ใช่ค่ะ
เอกลักษณ์รันชูเขาจะเป็นแบบไหนอะคะ
อะไรนะคะ
รันชูเขาจะเป็นแบบไหนอะคะ
มันจะเป็นพันธุ์เดียวกับสิงค่ะ แต่ว่าตัวมันจะยาวกว่า
ยาวกว่าสิง หน้าตาคล้ายๆสิง
ใช่ แบบเนี้ยค่ะพี่อันเนี้ยก็รัน
ฝั่งนู้นจะตัวใหญ่กว่าเนาะ
ตัวมันจะยาวหลังมันจะยาวกว่า ถ้าเป็นสิงมันจะสั้นๆ อันเนี้ยสิง
คือ
อันเนี้ยรัน
ข้างหน้า คือมันต่างกันนิดเดียว
ใช่ค่ะหน้าแต่ว่าหน้ามันจะทู่ๆแล้วก็มีเขี้ยว
อ๋อ
แต่ถ้าสิงหน้ามันจะออกเป็นนูนๆเฉยๆ มันจะไม่มันมีแต่ว่ามันต้องตัวใหญ่เลย
อ๋อ
แต่ว่ารันชูมันจะมีตั้งแต่ตัวเล็ก
คือถ้ารันชูอะเราจะเห็นเขี้ยวเขาตั้งแต่เด็ก
ๆตัวจะยาว
ขอขอขอดูหน้าเขาหน่อยได้ไหมคะ เห็นไหมเอ่ย
มีหลายคนสงสัยถามมาในเพจกันเยอะมากเลย ฝากเพจด้วยนะคะ ตลาดปลาจตุจักรค่ะ Facebook นะ ถามมาในเพจว่า มีช่วงนี้ยังมีตลาดกลางคืนอยู่หรือเปล่า ต้องบอกว่าด้วยสถานการณ์ต่างๆนะคะ ก็ทำให้ตลาดยังไม่ได้มาเปิดช่วงข้ามคืนแบบเมื่อก่อนนะ แต่ว่าถ้ามีประกาศเมื่อไหร่ว่าจะกลับมาเปิดข้ามคืนนะคะ ก็จะรีบแจ้งให้ทราบโดยเร็ว อย่าลืมไปกดไลค์เพจนะคะ จะได้ติดตามข่าวสารข้อมูลกัน ซึ่งอันนี้เราก็จะพาเดินเรื่อยๆเลย อันนี้เป็นบรรยากาศของวันพุธที่ สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ ก็ยังมีพ่อค้าแม่ค้ามาขายปลากันอย่างคึกคักนะ ไม่ว่าจะเป็นปลาทอง ปลาแม่น้ำ ปลาสวยงาม ปลาหางนกยูง ปลาบอลลูน อันนี้นะคะที่เราเห็นที่แบบมีขายกันเยอะๆเลยนะ ก็มาดูกันได้นะคะ สำหรับใครที่มีคำถาม หรืออยากสอบถามอะไรอยากให้ดูปลาชนิดไหนเป็นพิเศษ ร้านไหนเป็นพิเศษก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ แอดมินจะได้แวะไปที่ร้านนั้น ให้ด้วยนะสำหรับในคลิปต่อไปนะคะ เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะสำหรับช่วงเวลาเปิดปิดของตลาด จริงๆแล้วตลาดอยากให้เปิดตั้งแต่ เก้าโมงถึง สามทุ่มนะคะ แต่ว่าด้วยสถานการณ์ทำให้พ่อค้าแม่ค้าเขามาตั้งร้านกันเช้าๆหน่อย เจ็ดแปดโมงนี่ก็คือตลาดร้านเร่นี่ก็เริ่มเต็มร้านแล้ว แล้วก็จะเริ่มเก็บร้านกันช่วง สี่ ห้า หกโมงเย็นนะคะ ก็ถ้าใครมาหลังจากนี้ในช่วงนี้นะคะ ก็จะ ต้องผิดหวังนิดนึง อันนี้ต้องขออภัยในความไม่สะดวกด้วยค่ะ สำหรับใครที่ต้องการมาตลาดปลาจตุจักรนะคะ ก็สามารถนำรถมาจอดได้ที่อาคารจอดรถ เจ เจ Mall ค่ะ
เดี๋ยวถ้าใครมาหาหนูบอกรอก่อนเนอะ ต้อง
อะไรคือเอเลี่ยนสีนาคอะคะ
เนี่ยค่ะ อยู่ในถุงนะค่ะ
ที่กำลังเทอยู่เนี่ยเหรอคะ
เนี่ยค่ะเนี่ย
คือชื่อชื่อพันธุ์ประกาศหรือว่ายังไงอะคะ
ค่ะค่ะ ป่าเอเลี่ยนสีหน้า
อันนี้คือจะแพ็คส่งเหรอคะ
ค่ะ
แต่ต้องห่อ
ค่ะอันนี้เป็นประกาศไม่ห่อเดี๋ยวมันกัดกัน
อ๋อ ไม่ห่อเดี๋ยวเขากัดกันใช่ไหมคะ
ใช่
ไม่ให้เขาเห็นกัน
ใช่
อันนี้ออเดอร์ไปไหนอะคะ
อ่าไปเขมร
ไปเขมรเลย
ค่ะ
อันนี้แสดงว่าเท่ากับว่าที่ร้านตอนนี้ก็ยังมีส่งออกอยู่เรื่อยๆใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้ว
ประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมนะคะ ตอนนี้สำหรับไปรษณีย์ไทยสาขา เจ เจ มอ มีบริการส่งปลากัดแล้วนะคะ สามารถมาใช้บริการได้ค่ะ